ข้อที่4นะคะถามว่า ดูแลผู้ป่วยเบาหวานที่บ้านเนาะจากเดิมเนี่ยที่ไม่สามารถควบคุมได้ จนปรับพฤติกรรมจนควบคุมได้ เป็นการดูแลแบบใดเนาะกอไก่บอกว่าเป็นแบบต่อเนื่องค่ะขอไข่บอกว่าเป็นแบบองค์รวม เนาะแล้วก็ งอคอควายบอกว่าเป็นแบบผสมผสานค่ะงองูบอกว่าเป็นแบบมีส่วนร่วมค่ะอ่ะข้อนี้ตอบอะไรดี ติ๊กตอกติ๊กตอก เป็นแบบอะไรดี ก็เดี๋ยวให้น้องๆคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะเนาะเดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลาคนละ1นาทีนะคะ ก็ ตอนนี้5 ทุ่มเท่าไหร่แหละ เกือบจะ5 ทุ่มแล้วเนาะพอดีแหละวันนี้แบบพูดอธิบายเร็วนิดนึงเนาะ <laughs> รีบกลัวน้องไม่ได้นอนเนาะ พี่บิวตี้จะรีบไปทำ แนวข้อสอบให้ด้วยแหละเนาะตั้งใจว่าจะทำให้เนาะแต่ว่า มันไม่มีเวลาแต่ว่าเนี่ยถ้าทำทันนะเดี๋ยว จะไปทำแนวข้อสอบว่าแบบต้องอ่านเรื่องอะไรที่เน้นๆเนาะ ก็ใครที่อยากติดตามพี่บิวตี้นะคะสามารถติดตามได้ทั้งหมด5ช่องทางนะก็จะมี Facebook นะคะชื่อว่าสอบสภา biwtynurse เนาะแล้วก็มี YouTube IG TikTok Twitter นะคะชื่อว่า biwty_nurse ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Biwty ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะใครที่อยากดูย้อนหลังเนาะคลิปต่างๆสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของ Biwty นะคะชื่อว่า biwty_nurse นะ วันนี้อาจจะเสียงแหบนิดนึงเนาะเพราะว่ากินส้มตำติดต่อกันหลายวัน <laughs> น่าจะ heart fail แล้วแหละ เดี๋ยวจะมีข้อสอบเกี่ยวกับ heart fail ด้วยเนาะ จะเห็นว่า heart fail โผล่ไปทุกวิชาจริงนะวิชาผู้ใหญ่ก็เจอเนาะวิชาชุมชนน้องอาจจะสงสัยว่า heart fail โผล่ได้ไงคะพี่บิวตี้เนาะพี่บิวตี้เห็นข้อสอบพี่บิวตี้ก็ตกใจว่าว่ะ heart fail จริงๆเนาะ สำหรับงองูนะคะเนาะส่วนใหญ่น้องตอบกอไก่เนาะบางคนตอบกอไก่บางคนตอบงองู ใน TikTok เนาะก็มีตอบทั้งกอไก่เนาะ มีตอบอะไรบ้างมีคนตอบงองูด้วย ผิดถูกไม่เป็นไรนะคะมาแชร์ลิงด้วยกันเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะได้ปล่อยน้องไปพักผ่อนนะคะ ก็ สำหรับข้อนี้นะคะเราไปดูโจทย์กันเนาะโจทย์บอกว่าผู้ป่วยเบาหวานเนาะเดิมเนี่ยไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ปรากฏว่าดูแลเนาะจนสามารถปรับพฤติกรรมจนควบคุมได้เนาะ ซึ่ง อันนี้อ่านว่าอะไร <laughs> ซึ่งเขาถามว่าเป็นการดูแลแบบใดเนาะ กอไก่บอกว่าต่อเนื่องขอไข่บอกองค์รวมคอควายบอกว่าผสมผสานงูบอกว่ามีส่วนร่วมเนาะ ข้อนี้ถ้าเห็นเนาะจากเดิมเนี่ยคนไข้ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้จนปรับพฤติกรรมเนาะสามารถควบคุมได้เนาะจะเห็นคำว่าจนปรับพฤติกรรมจนควบคุมได้เนาะ คืออันเนี้ยเอาง่ายๆว่าคือถ้าผู้ป่วย เนาะไม่ให้ความร่วมมือเนาะไม่ปรับพฤติกรรมก็จะไม่สามารถควบคุมได้เนาะ ข้อนี้ก็เลยตอบงองูนะคะก็คือการมีส่วนร่วมค่ะเนาะหลายคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมมันหมายถึงการมีส่วนร่วมคะบิวตี้เนาะเอาง่ายๆว่า อันนี้เนาะเป็นการมีส่วนร่วมเนาะโดยพยาบาลเนาะที่ไปดูแลกับ ภายในบ้านผู้ป่วยเองเนาะหรือจะเป็นตัวผู้ป่วยเองด้วยเนาะที่ต้องปรับพฤติกรรมตัวเองแล้วก็ภายในครอบครัวเนี่ยก็ต้องช่วยกันเนาะอย่างเช่นพยายามทานอาหารที่มันระดับน้ำตาลรสจืดก็ได้อะไม่ต้องทานรสหวานทานเป็นรสจืดลดพวกของหวานเนาะคนในครอบครัวไม่ต้องซื้อมาให้หรือว่าผู้ป่วยอ่ะก็ลดการรับประทานอาหารหวานแล้วก็ทานข้าวให้ตรงเวลาอะไรเงี้ยพอมันปรับพฤติกรรมได้เนาะจนทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยควบคุมได้เนาะอันนี้แสดงให้เห็นว่ามีการมีส่วนร่วมเนาะทั้งผู้ป่วยเองเนาะแล้วก็คนในครอบครัวแล้วก็ทั้ง ตัวพยาบาลเองเนาะ ก็เลยตอบงองูนะคะ ข้อนี้นะคะคนที่ตอบถูกคนแรกคือใครพิวตี้แคปไว้แล้ว แคปหรือยังเนี่ย <laughs> แคปแล้วสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเน็ตมันกากนิดนึง อ่ะแคปแล้วก็ไม่ขึ้นนะจ๊ะ ข้อนี้ข้อ4ใช่ไหมอ่ะมาขึ้นมาแล้ว ขออภัยนะคะช้านิดนึง ใช้เน็ตหลายเครื่องใช้ทั้งโน้ตบุ๊ก iPad iPhone เน็ตกากมากนะคะตอนนี้ น้องที่ตอบถูกคนแรกนะคะน้องที่เป็นงองู นะคะชื่อว่าน้อง ภาษาชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะชื่อว่า P เว้นวรรค G R E G R E E N เว้นวรรค T E A นะคะก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะ แล้วก็ใน TikTok นะคะเนาะใน TikTok คนที่ตอบถูกคนแรก เดี๋ยวพี่ตี้ไปดู ที่บิวตี้แคปหน้าจอไว้นะคะ น้องข้าวไข่เจียวใส่หมูสับไหมเนาะโอ้ชื่อน่ารักเลย ข้าวไข่เจียวใส่หมูสับไหมหิวนะเนี่ย <laughs> ทำยังไงดีข้าวไข่เจียวใส่หมูสับไหมใส่ค่ะจะได้อร่อยเนาะเพราะว่าบิวตี้ก็ชอบใส่เหมือนกันชอบใส่อาหารทะเลด้วยกุ้งปลาหมึกใส่หมดเลยเนาะ